สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Tk มาต่างรัฐต่างเมืองอีกแล้วนะคะ สามีพามาเที่ยวเนาะ แล้วก็ตอนนี้สามีเอาลูกชายไปว่ายน้ำ Tk ว่างนะคะ ก็เลยจะมาทำ ดี ไอ วาย สูตรขัดจักแร้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ โดยเฉพาะสาวผิวสีแทนอย่างเราๆเนี่ย เอ่อ ปฏิเสธคงจะไม่ปฏิเสธกันใช่ไหมคะ ว่าจักแร้เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นอะไรที่น่ารำคาญใจอะ เพราะว่าเม็ดสีของเราเนี่ยมันจะชัดใช่ไหม แล้วยิ่งเวลาตรงที่เป็นรอยส่วนที่เป็นข้อพับอะไรแบบนี้มันก็จะยิ่งชัดมากยิ่งขึ้น เวลาใส่เสื้อใส่เดี่ยว ใส่ชุดว่ายน้ำ แล้วจะต้องแบบเราจะมีความแบบ ไม่ไม่มั่นใจอะไรประมาณนี้ ทำให้ใส่เสื้อผ้าเราก็จะต้องมาคอยแบบเดินหนีบจักแร้อะไรอย่างเงี้ย Tk อยู่ในจุดนั้นนะคะ แล้วก็สูตรที่จะแนะนำกันในวันนี้เนี่ย ทำได้ด้วยจากแบบอุปกรณ์ที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว
ก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้องมาผสมกันก่อนเลยก็เดี๋ยว Tk จะเริ่มจาก เบกกิ้งโซดานะคะ ประมาณสองช้อนแบบนี้เนาะไม่ต้องทำเยอะนะคะ เพราะจักแร้ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย เสร็จแล้วเดี๋ยว Tk จะใช้ clay mask อันนี้นะคะ Tk จะต้องบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นของยี่ห้อนี้นะ ซูมสิคะ เพราะคุณแม่คุณโซนี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ เออ clay mask อะไรก็ได้นะคะ ที่เพื่อนๆมีอยู่ที่บ้าน หรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็ลองใช้แต่เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำไปก่อนก็ได้ แต่ Tk รู้สึกว่าพวก clay mask แบบนี้มันช่วย smooth ผิวได้ดี นะคะ แล้วมันก็ยังช่วยดูดซึมพวกสิ่งสกปรกด้วยอะ พวกเขาเรียกว่าอะไร deodorant spray body spray อะไรต่างๆ ที่เราบรรจงฉีดใส่จักแร้เรานะคะ ก็เดี๋ยวอันนี้เราก็ผสมน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ
โอเคใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ ก็กวนให้ส่วนผสมเข้าเข้ากันน้ำนี่อย่าใส่เยอะนะ เพราะว่าเราต้องการ texture ที่มันยังเป็น paste นะคะ เราไม่ต้องการความเหลว
เห็นไหมเอ่ย เห็นในกระจกไหมคะ นี่ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าชีวิตการทำ YouTube ของดิฉันจะต้องมานั่งถ่างจักรแลให้คนดูเนี่ย มันยังไงวะเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ ก็ทิ้งเอาไว้แบบนี้เนาะ สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ถ้ามีเวลาก็ทำไปเลย สิบ นาที รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแห้งไป แล้วก็ Tk ลืมบอกไปว่าก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ย อันแรกเลยทำความสะอาดโกนหรือถอนอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ Tk ไปล้างมาเรียบร้อย มาดูผลงานกันหน่อยดีกว่านะมันก็จะไม่ได้ขาวแบบจั๊วเหมือนคนที่แบบเขาผิวขาวๆกันนะคะ แต่นี่ก็ดีแบบดีขึ้นมากแล้วนะ Tk หมั่นทำอันนี้เรื่อยๆนะคะ ทำสักอาทิตย์ละสองครั้งนะ Tk แนะนำว่าให้ไปลองทดลองทำกันดูนะคะ อุปกรณ์อะไรมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายเนาะ ไปลองดูกันให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ Tk ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ